จับให้มันเข้ากล้องพระเอกมันบ่กัดมือเนาะ
ให้มันไต่นำแขนเลยมันบ่เลย
สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมลูกหนูนาด่างนะครับ สวยๆครับผม
หนูสวยงาม ใครมักเลี้ยงหนูสวยงาม
กำลังงามเนาะ จักเดือนก็โจตัวนี้
สอง ได้เดือน
เดือนกว่าเนาะ
เดือนพอดี
ว่าก็ได้เดือนวะ
ครับ เดือนพอดี มีผักนี่ใส่
กำลังสวย กำลังสวยเลย
ใครสนใจ
เมียมันกัดมืออยู่เด้อ ลงไปนะ เร็วๆเด้อ เนี่ยโจที่บ่กัดมือแล้ว
มันกัดดอก มันค่ากินอยู่
เนี่ยนั่นน่ะ ผักกาด
รับครับ
หมักป่าหมูนั่นดิ
กินเมียนอยู่
เครื่องเอามาใส่มันหน่อยโพด
มัน
บ่โดนกระเทืองเด้อ
มันมีลูกแล้วนะ
แพ้ไว้ขี้ตายนู่น
มีลูกอยู่แล้ววะเนี่ย
มีละ
เอ้า
ได้เดือนเดียวเสื่องแพ้ไว้
เสื่องแล้วที่ได้แยกออก
มันขึ้นนำกันดีแท้ซะนะ
โอ้ มันก็บ่มีอันนั้นเนาะ มันก็บ่ได้หยังเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานคือคนเด้
โอ้ เอากันดีตัวนี้ไหม ลูกดก เดือนต่อเดือนตัวนี้ออกลูก
แมวมันหูหมูมันขาเป็นเลย ฮะ มีคนว่าไงก่อน
มันหู หมูมันขา
เสื่องละ 4 เดือนออก ปีหนึ่งออกลูกสองเทื่อสามเทื่อพุ่นไอ้ห่านี่
หนู
เดือนหน้า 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 เดือนไหนนี่ก็ออกแล้ว
ครับ ก็เป็นหนูแปลกนะครับ หนูลายนะครับ หนูด่างนะครับ แปลกๆ สวยงามดีนะครับ เลี้ยงอนุรักษ์นะครับ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ให้ได้หลายๆนะครับ พี่น้อง ก็ได้ออกคลิปไปนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ก็ได้คลิปสองคลิปที่ออกไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงเดือนกว่านะครับ แข็งแรงครับ ห้าตัวก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับ แพร่ดีนะครับ เป็นตาเลี้ยงนะครับ แป๊บเดียวคลอดลูกเพิ่งจะได้เดือนกว่าๆนะครับ อันนี้ก็ท้องอีกแล้วนะครับ พี่น้อง อีกหน่อยก็คงสิคลอดอีกแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปหนูๆนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ